ส่งเสริมผ่านผู้เข้าประกวด Miss International Queen 2025 จาก 23 ประเทศทั่วโลกค่ะ มาเก็บตัวและทำกิจกรรมสัมผัสวัฒนธรรมล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดระดับโลก ที่ลานประตูช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ต้อนรับผู้เข้าประกวด Miss International Queen 2025 จาก 23 ประเทศทั่วโลก ที่เดินทางมาเก็บตัว และทำกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับปีนี้กองประกวด Miss International Queen โดย Tiffany Show พัทยาได้บูรณาการร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็นนครแห่งวัฒนธรรม และมนต์เสน่ห์เหนือกาลเวลา เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมต้อนรับเหล่านางงาม เพื่อเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาเยือน
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 23 ประเทศ ก่อนจะเดินทางไปยังวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับก็ได้นั่งรถ3ล้อที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของเชียงใหม่ ออกจากวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เพื่อไปทำกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
สำหรับช่วงเย็นค่ะ ผู้เข้าประกวดทุกท่านจะได้สวมใส่ชุดล้านนาร่วมสมัย ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ไทยชื่อดัง ร่วมเดินแบบอวดโฉมความงดงามค่ะในงาน Miss International Queen 2025 Gala Night Culture and Culture in เชียงใหม่ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ค่ะไม่เพียงช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก แต่ยังสะท้อนถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่พร้อมเปล่งประกายความงดงาม ความหลากหลาย และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าสู่สายตาชาวโลกอย่างเต็มภาคภูมิ
ซึ่งถือว่า